สิ่งที่ทำให้คนชอบเราในตอนนี้และเดี๋ยวนี้คืออะไรครับ วิธีการทำให้คนชอบเราทันทีคืออะไรครับ คือการหาจุดร่วมบางอย่างในจุดเดียวกัน เช่นเขาชอบกีฬาสมมุติว่าฟุตบอลเขาชอบทีม A เฮ้ยคุณก็ชอบคุณก็ชอบทีม A เหมือนกันเหรอใช้คำว่าเหมือนกันเหรออีกฝ่ายจะรู้สึกทันทีเลยว่าเฮ้ยมีแนวร่วมความคิดเดียวกัน เมื่อเป็นแนวแนวร่วมความคิดเดียวกัน มันจะเปลี่ยนจากการที่มองว่าคุณเป็นศัตรูกลายเป็นมิตรโดยอัตโนมัติ เพราะงั้นเนี่ยจากความรู้สึกแย่ก็จะกลายเป็นความรู้สึกที่ดีขึ้นในการมองหน้าคุณโดยทันที ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไล่ตามนะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้แฟนไล่ตามนะครับจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งคนคนหนึ่งจะไล่ตามคุณได้ไม่ใช่เพราะคุณบังคับครับแต่คุณกระตุ้นความอยากของเขาได้มากเพียงพอคนคนหนึ่งอยากวิ่งไล่ตามคุณไม่ใช่เพราะคุณพยายามตามจี้ตามจิกครับแต่เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เลอค่าที่สุดในชีวิตและไม่สามารถเอาคุณไปเทียบกับคนอื่นได้ครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมสรุปเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สนี้ครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะสามท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับ